คน ผึ้งกลัว สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับผึ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้ผึ้งพามาดูบรรยากาศในเมืองค่ะ เป็นเทศกาล Christmas ค่ะ เขาก็จะมีงานที่นี่ค่ะ ผึ้งก็เลยพาออกมาดู มาดูไฟสวยๆกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศช่วง Christmas ที่ตกแต่งที่นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นนะคะ เด็กๆเขาก็จะสไลด์ลงมา ช้าจ้ะ ติดด้วย <laughs> อีกคนหนึ่งมาแล้ว ชน ชน มาละ มีต้น Christmas ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินกันไปเรื่อยๆ คน คือหมุนไวมาก เขาจะให้คนนั่งห้อยขานะคะ เออ หมุนไวมาก อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ชิงช้ากันค่ะ ตอนนี้เราก็จะเดินไปที่ชิงช้านะคะ เดี๋ยวเราไปนั่งชิงช้ากันค่ะ หมุนแล้ว เดี๋ยวเราไปเช็คราคากันค่ะว่าจะแพงแค่ไหน ถ้าแพงมากเพื่อนก็คงไม่นั่งอะค่ะ เราก็ต้องมาซื้อตั๋วตรงนี้ค่ะ ถึงจะขึ้นได้ ใหญ่มากค่ะ พอๆกับเอเชียทีคนะเพิ่งว่า ถ้าเพิ่งพูดไม่ได้ยินก็ต้องขออภัยนะคะ เพิ่งใส่หน้ากากอยู่ค่ะ ตอนนี้เพิ่งกำลังให้แฟนไปเช็คอยู่ว่า ค่าตั๋วเท่าไหร่ ตอนนี้เราก็ซื้อตั๋วมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนั่งกัน นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะคะ ชิงช้าก็กำลังขึ้น ทุกคนมันเป็นหยดน้ำมันมองไม่ค่อยเห็นเลยค่ะ มันไม่เหมือนเอเชียทิกบ้านเรา บรรยากาศมันจะสวยใสกว่า โอ้โดนมุก เสียวเหมือนกันนะคะทุกคน ตอนนี้เพิ่งไม่กล้าขยับ ที่สำคัญคือลมแรงมาก เหวี่ยงไปมาแล้วลมก็แรงมากเลยค่ะ เพราะว่าที่เอเชียทีคมันไม่เหวี่ยงนะคะ น้ำหยดใส่หัวอีกต่างหาก ตอนนี้ชิงช้าก็หมุนไปเรื่อยๆค่ะ ชิงช้านี่มันชื่อว่า The Veiw ค่ะ คนละห้ายูโรนะคะ เสียดายเห็นไม่ชัดค่ะ ทุกคน ผึ้งกลัว มันวิววิวลมมันแรงค่ะ <laughs> คือลมมันแรงมากเลยอ่ะ คือมุมนี้โอเคอ่ะ ไม่มีหยดน้ำ โอ้รอบนี้หมุนไวมาก นี่ก็จะเป็นคนที่เขารอข้างล่างค่ะ เพิ่งขอถ่ายเป็นแนวนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่ามันมันมองง่ายกว่า ทุกคน หนาวมากๆเลยค่ะ ลมแรงมากเลย ดีนะเพิ่งใส่เสื้อมาหลายชั้น ตอนนี้เรากำลังลงไปข้างล่างค่ะ คงจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วค่ะ วันนี้เพิ่งขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พึ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย